เพราะว่า apple cider จริงๆ ชื่อเต็มมันก็คือ apple cider vinegar นะครับ
อาค่ะ
ฮะ
มันก็ เออก็เกิดจากว่า เป็นขบวนการคล้ายๆการทำน้ำส้มสายชูนั่นเองเพียงแต่ว่าตัวที่นำผลไม้ที่นำมาหมักก็คือตัวแอปเปิลนะครับ
ครับ
เป็นการที่เอ่อ เรานำตัว แอปเปิลนะครับ ที่เป็นผลไม้ที่เราทานกันอยู่แล้วเนี่ย มาหั่นเป็นชิ้นละเอียดละเอียดนะครับ
ครับ
แล้วเราก็หมักหมักมีการใส่ยีสต์เข้าไปนะครับ
อืม
อืม
ตัวแอปเปิลเนี่ยเวลาที่ถูกยีสต์หมักเนี่ยก็จะกลายเป็นแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
อ๋อ
แอลกอฮอล์เหมือนกับเป็นเหล้านั่นเองนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการเติมแบคทีเรียนะฮะแบคทีเรียซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเหล้าให้กลายเป็นกรดนะครับแบคทีเรีย
ฮะ
ค่ะ
ที่กลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มโรคโรคแลคโตบาซิลัสนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็นกรด ก็เป็นกรดขึ้นมาก็คือกรด acetic acid นะครับ หรือกรดน้ำส้มนั่นเองนะครับ
อืม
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 อันนี้หมักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจากตัวเนื้อแอปเปิลแล้วก็ผ่านกระบวนการก็จะกลายเป็น กรดอะซิติกร่วมกับมีสารอื่นๆที่ปนอยู่ในนั้นนะครับ จะมีพวกเกลือแร่พวกโพแทสเซียม
อืม
แล้วก็จะมีเกี่ยวข้องกับสารบางอย่างรวมทั้งมี แบคทีเรียบางตัวที่ทำให้เกิดเรื่องของ ประโยชน์ต่อร่างกายในกลุ่มที่เราเรียกกันว่าโปรไบโอติกก็จะอยู่ในตัวน้ำ
ครับ
apple cider ที่เรามีการหมักร่วมด้วยนะครับรสชาติก็จะเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ในบางครั้งก็จะมีกลิ่นกลิ่นก็จะคล้ายๆกลิ่นของแอปเปิลแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกกลิ่น
ครับ
อาจจะฉุนนิดนึงนะครับนะฮะเพราะนั้นบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่า ก็มีการใช้กันมานานโดยยิ่งยิ่งชาวตะวันตก แล้วก็มีการบอกต่อว่ามันมีประโยชน์หลายๆอย่างก็เลยมีการนำมาใช้ แล้วก็มี อย่างที่เห็นในโซเชียลทั้งหลายว่าก็มีคนนำมาใช้แล้วก็เห็นว่ามี คนบอกว่ามีประโยชน์หลายอย่างก็จะมีการนำมาใช้เช่น ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
บางคนก็มาใช้หนึ่งก็คือลดน้ำหนักนะที่พูดบ่อยๆ
อืม ครับ
อืมค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆตัวนี้อาจจะไปช่วยทำให้ รู้สึกเบื่ออาหารนะครับทานอาหารได้น้อยลงนะครับ
อืม
อืม
อันที่สองก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
อืม
นะฮะก็ทำให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
อ่าที่สามเนื่องจากมันเป็นกรดเนี่ยมันก็อาจจะช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขึ้น
ครับ
อืม
อาจจะลดการพวกท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ
อืม
แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีการพูดว่าโอ้มันอยากจะช่วยมันมีโพแทสเซียมร่วมด้วย มัน
ครับ
อืม
ก็รักษาสมดุลของพวกร่างกาย แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องความดันโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดด้วย
อืม
อ๋อ
ครับนอกจากนั้นยังมีการนำมาใช้แบบนะประทินผิวด้วยนะครับนะฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
คนก็เอามาทาสิวก็มีนะ บางคนมาทาหน้าให้รู้สึกหน้าเราชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีด้วย
อืมหลากหลาย
อืม โอ้ทำไมมันดูเหมือนดูเหมือนเป็นยาวิเศษแล้วมันไม่เหนอะเหรอคะอาจารย์
วิธีการใช้
คือตัวของ Apple Cider มันก็จะเป็นเป็นกรดนะตัวเป็นกรดนี่คือมันก็จะมี มีความเปรี้ยวเวลามันมาใช้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถ้านำมาใช้เนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้มาใช้เพียวๆนะครับ
อืม ครับ
จะต้องมีการนำมาผสมผสมกับอะไรครับเป็นผสมไม่เจือจางอาจจะเป็นผสมเรื่องของน้ำเปล่าหรือเป็นน้ำผลไม้เช่นสมมุติว่าบางบางท่านที่ใช้ทานเช่นช่วยเป็นยาระบายนะครับ
เจือจาง อืม ครับ
หรือช่วยการย่อยอาหารอะไรพวกนี้เขาก็จะทานเขาก็ผสมน้ำ
ครับ
เช่น แอปเปิลไซเดอร์สักสองช้อนชานะครับหรือเต็มที่ไม่ควรเกิน สิบห้าซีซีหรือสามช้อนชาแล้วก็ผสมน้ำสักแก้วหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็คนให้ดีๆแล้วก็อาจจะดื่มตอนเช้า แล้วก็เขาก็แนะนำนิดนึงว่าเนื่องจากมันเป็นกรดเพราะฉะนั้นเวลาดื่มบางทีดื่มแล้วต้องระวังนิดนึงว่ามันมีผลต่อฟันทำให้ฟันมันจะกัดกร่อนฟันเราได้
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็บอกบางบางท่านก็แนะนำบอกว่าให้ใช้หลอดดื่มบางคนก็บอกว่า ก็ดื่มเสร็จแล้วก็พยายามบ้วนปากร่วมด้วย
ความเชื่อในเรื่องของเอ่อการลดน้ำหนักไปได้ยังไงฮะอาจารย์
การลดน้ำหนักนี่เขาเชื่อว่าตัวของมันเองเนี่ยมันเนื่องจากมีตัวกรดอะซิติกแอซิดเนี่ยแล้วมันก็อาจจะมีสารบางอย่างซึ่งอาจจะไป
อืม
มีผลต่อสมองที่ควบคุมในเรื่องของความอยากอาหาร
อืม
ทำให้เรารู้สึกทานได้น้อยลง นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวกรดบางตัวซึ่งเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารเราด้วย ทำให้ระบบการย่อยเราอาจจะย่อยได้ดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้น อ่าก็เลยทำให้เรารู้สึก อ่าทานอาหารได้ลดลงก็เลยทำให้เรามีน้ำหนักลดลงได้แต่
อืม
อืม
จริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนทานนะจะลดลงหมดนะบาง บางคนก็มาเหมือนกันบอกว่าทานแล้วไม่เห็นลดลงเลย เพราะว่า
อืม
อืม
สิ่งสำคัญคือตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็น คือลักษณะของ การการการที่เราพูดถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่บางทีเป็นการบอกต่อนะฮะมันไม่ได้มีแบบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน
ค่ะ
เช่นว่ามีการทดลองที่แบบว่า เห็นข้อมูลชัดเจนว่ามันช่วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็มีข้อมูลอาจจะคนสักสิบคนยี่สิบคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองทานดูอ่ะมันลดลง
อืม
ก็จะมีบางคนที่อาจจะได้ผลบางคนอาจจะไม่ได้ผลก็ได้
อืม
อื
เออค่ะเออ
ม
นะ ถ้าทานเพียวๆแน่นอนครับมันก็สามารถทำให้เกิดปัญหาได้
อืม
อืม
แต่เวลาทานเพียวๆเนี่ยปัญหาหลักมันจะอยู่ข้างบนแถวๆนี้ฮะแถวๆเรื่องของ
ฟัน
ลำคอเราหรือว่าในปากเรามากกว่าเพราะกว่า
อ๋อ
อืม
กว่าที่มันจะลงไปในกระเพาะได้เนี่ย มันจะต้องผ่านข้างบนเราไปก่อนนะฮะ
อ๋อใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกโรคกระเพาะอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็แนะนำว่า ควรจะหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าเป็นผลข้างเคียงที่สำคัญนะในเด็กเล็กๆเนี่ยก็
อืม
ไม่แนะนำให้ทานนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่ามันเป็นกรดที่ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นเวลา
ครับ
อืมค่ะ
ทานเนี่ยถ้าเกิดเราผสมหรือว่า
อืม
เรื่องของของการทานที่ไม่ดีแทนไม่ดีพอเนี่ยมันจะเกิดผลข้างเคียงได้เยอะนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยถ้าจะทานก็แนะนำให้ทานได้
ครับ
<coughs> ทานได้แต่ว่าปริมาณอาจจะไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยก็คือสตรีมีครรภ์เราไม่แนะนำให้ทานนะครับ
อืม
อื ม
มันจะมีผลอะไรฮะอาจารย์
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นกรดพวกนี้กรดพวกนี้เนี่ย เว <coughs> ลาทานเข้าไปเนี่ยมันมันเข้าไปมันก็อาจจะมีหนึ่งก็คืออาจจะมีผลต่อเรื่องของการตั้งครรภ์ได้เนื่องจากว่ามันเป็นกรดที่รุนแรงอันที่สองมามันอาจจะผ่านเข้าไปในทารกได้
อืม
เวลา
อืม
อ๋อ
ผ่านไปในทารกเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กก็ได้ด้วย
อื
อ๋อ
ม
รวมไปถึงช่วงที่ให้นมด้วยไหมฮะคุณแม่
สำหรับเรื่องการให้นมเนี่ยเออหลักฐานตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าเราทานปริมาณไม่มากก็เช่นผสมแบบเจือจางมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ
อืมอืม อืม อ๋
อื
แต่ทาง
อ
ม
ที่ดีถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเออสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่า
หลีกเลี่ยงไปเลยเนาะ
อืม
ผมว่าอันนี้ก็น่าสำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณแม่เอ่อมือใหม่หรือรวมถึงคุณแม่
แม่ก็จะมีส่วนหนึ่งนะฮะก็คือหลังคลอดก็อยากจะหุ่นดีเร็วอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ใช่
ก็
ใช่
ใช่ใช่
อ่าก็บอกว่าขอใช้ตัวนี้ช่วยอะไรเงี้ยครับก็จะมีเหมือนกัน
อืม
อืม
อันนี้ก็ถามว่าพอใช้ได้ไหมพอใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังให้ยังให้นมสมมติถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่ได้ให้นมเลยเนี่ยไม่มีปัญหาครับสามารถใช้ได้เลย
อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ยังให้นมให้นมน้องอยู่เนี่ยอย่างยิ่งสามถึงหกเดือนแรกเนี่ยก็ก็ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนก็จะดีครับ
อืมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยค่อยมาใช้สูตรด้วยอันนี้ก็
อ๋อ
อ่าครับใช่ครับใช่
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ช้าไปเนาะคุณหมอ
อืม
ครับครับ
เอออาจารย์คะแล้วสำหรับคนที่แบบอันนี้หนูถามอันนี้อาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวข้องโดยตรงคนที่แบบเป็นแบบเอ่อฟอกไตหรือแบบเป็นโรคไตอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์บางคนก็แบบว่าเออแบบทานเพื่อขับถ่ายหรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
อืม อืมฮึ ครับ
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับแล้วก็
ตับไต
แอปเปิลไซเดอร์ เนี่ยในโรคต่างๆใช้ได้ไหมนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเป็นโรคไตเองเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดที่จะเป็นกรดนะครับ
ครับ
อืม
คนที่เป็นโรคไตเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นเยอะๆจะมีปัญหาเรื่องการขับกรดไม่ดี
อืม
เพราะนั้นเนี่ยจะมีความเป็นกรดในร่างกายอยู่แล้วเพราะนั้นเราไม่แนะนำให้ใช้
โอ้
แอปเปิลไซเดอร์ นะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับส่วนคนที่อาจจะมีประโยชน์ที่พูดกันบ่อยๆคือคนที่เป็นเบาหวานนะครับ
อืม
อ๋อเออ
อืม
ก็บอกว่ามันจะสามารถที่จะช่วยลดน้ำตาลได้แต่ไหนก็ตามเนี่ยเนื่องจากมันช่วยลดน้ำตาลเพราะฉะนั้นบางทีกินยาเบาหวานอยู่ด้วยก็ต้องติดตามระดับน้ำตาลดีเพราะบางคนมีน้ำตาลต่ำได้เวลากินตัวนี้
อืมอ๋อเหรอคะ
ครับ
นะ
ทำ
ใช่
อื
ครับ
ม
โอ้
ส่วนโรคอื่นเช่นโรคโรคหัวใจนะครับก็ต้องมีความระวังว่าตัว
ครับ
apple cider เนี่ยจะมีผลต่อยาหัวใจบางตัวนะครับ
อ่
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับยาที่กระตุ้นการทำงานของหัวใจได้
า ครับ
ครับก็ต้องระวังนิดนึงในโรคหัวใจนะครับ ส่วนโรคตับถ้าเป็นไม่มากก็อยากจะทาน
อืม
apple cider ก็ได้แต่ถ้าเป็นมากถึงตับแข็งแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
โอ้
ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปกิน
อืม
เลยถ้าเหมือนกับว่าอุ้ยเห็นประโยชน์แล้วโอ้ยคนนั้นกินแล้วดี อาเจอข้อมูลแล้วโอ้โหไม่มีผลเอ่อทางลบเยอะแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเองมีโรคอะไรบ้างนี่ก็ต้องพิจารณาควบคู่ไปด้วยนะอาจารย์เนาะ
อืม
ก็คงต้องดูต้องดูประโยชน์ที่เราได้จากการรับประทานนะครับ
อ่า
อืม
สารตัวนี้เข้าไปกับเรื่องของข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราทราบแล้วว่า ส่วนหนึ่งของตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็นำเข้าจากต่างประเทศราคาก็ค่อนข้างจะสูงด้วย
ครับ อ่า
ค่ะ อืม
สำหรับในเมืองไทยก็มีผลิตได้พอสมควรนะครับเพราะช่วงหลังก็ความนิยมก็ยังมีอยู่ แล้วก็อย่างที่เราบอกว่ามันเป็นน้ำใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราก็มีการทำเป็นเม็ดนะ <laughs> เป็นแคปซูลออกมาแล้วนะ
อ
อ
ครับ
ื
ื
นะ
ม
ม
เป็นเป็นเป็น gummy เจลลี่ก็มีนะครับตอนนี้
อ่าใช่อันนี้เคยเห็น
แบบพัฒนาการแบบคือคือเขาแบบว่าพัฒนาการทันตลาดมากเลยนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นน้ำแล้วก็เป็นไงฮะ ไม่ค่อยชอบอยากอยากจะทานบางคนก็ไม่สะดวกนะครับนะก็จะเดียว
อืม
เออมันมันความแบบเออรสชาตินะอาจารย์นะบางทีมันก็ไม่ได้ถูกปากคนสักเท่าไหร่
อืม อันนี้หนูถามแบบคนทั่วไปแบบบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจารย์คะแล้วแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยสมมติว่าอะที่อาจารย์บอกว่าดีเพราะว่ามันอาจจะมีกระบวนการหมักอาจารย์บอกว่าเติมจุลินทรีย์อะไรบางอย่างเข้าไปแล้วถ้าเทียบกับการกินน้ำแอปเปิลเปล่าๆเนี่ยค่ะ
ฮะ อ่า
มัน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 ไม่ช่วยกันเหรอคะหรือว่ามันจะต้องเป็นเฉพาะกระบวนการหมักเท่านั้นมันถึงจะทำได้ดีหรือว่าเราทานแอปเปิลสดๆมันต่างกันยังไงคะกับกระบวนการย่อยกับเผาผลาญในร่างกาย
อ๋อครับครับเป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ
คือแอปเปิลนะว่าตัวแอปเปิลเองเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็น ผลไม้ที่มีเรื่องของกากใยมีเรื่องของแป้ง
ครับ อืมฮึ ครับ
นะจะมีโปรตีนอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า แน่นอนพวกสารอาหารบางอย่าง นะครับเรื่องของกรดที่ที่ตัว apple cider เนี่ยที่เขามีการนำมาใช้เพราะมัน ตัวที่เป็นหลักๆคือตัวกรด acetic acid นะครับซึ่งปกติถ้าแอปเปิลสดๆเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะว่ามัน
อืม
อ๋อ
ต้องผ่านกระบวนการ process ของการหมักแล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงโดยแบคทีเรียที่เรียกว่าแลคโตบาซิลัสเสียก่อนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสารสารที่เราจะได้รับถ้าเราทานแอปเปิลเฉยๆก็เราก็เหมือนกับเราทานผลไม้ทั่วไป ก็
อืม
อืม
จะได้วิตามินอาจจะได้เกลือแร่อาจจะได้เรื่องของไฟเบอร์นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทานในตัว apple cider เนี่ยซึ่งมันผ่าน process มาแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวกรด acetic acid นอกนั้นก็จะมีพวกวิตามิน แล้วก็จะมีพวกโปรไบโอติกนะครับ อย่างที่
อืม
อืม
มีอาจจะมีคนบอกว่า เอ๊ะทำไมแบบว่า apple cider ซื้อมาใหม่ๆ มันแบบมันไม่มีตะกอนอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
จริงๆไปก็แบบเปิดแล้วมีตะกอน
ค่ะ
พวกนี้เป็นโปรไบโอติกที่อยู่ในน้ำแล้วมันก็เจริญเติบโตนะครับ
อืม
แล้วมันก็สร้างพวกสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ๋อ
พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
ทำให้ตัว Apple Cider เนี่ยเป็นตัวที่มีการ โฆษณาว่ามันมีประโยชน์นะครับ ซึ่งแตกต่างกับเราไปกิน Apple สดๆ เพราะมันเป็นจะต้องมีกระบวนการในการที่จะเปลี่ยนแปลงสารตั้งต้นให้เป็นสารที่เรามีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
อืม
อืม
ก็แสดงว่าเราต้องหาขวดที่มีตะกอนขุ่นๆใช่ไหมคะนั่นก็คือโปรไบโอติก
อ๋อไม่ไม่ต้องหาครับเดี๋ยว มันมาเอง
อืม
อ๋อแล้วทีนี้เพราะบางครั้งบอกเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราควรไม่ควรซื้อของที่มีตะกอนมันดูเหมือนเก่าไปเนาะมัน
อ่าโดยโดยมากโดยมากถ้าซื้อมาใหม่ๆเราก็เราก็พยายามเลือกไม่มีตะกอนแต่บางทีเราซื้อมาแล้วเราตั้งไว้เนี่ย จริงๆมันจะมีเชื้อโรคอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ
อ๋
อ๋อ
เชื้อที่เรียกว่าเชื้อโรคก็ไม่เชิงนะครับเรียกว่าเชื้อจุลินทรีย์หรือโปร
อ
จุลินทรีย์
ไบโอติกดีกว่า
อ่าฮะที่อาจารย์บอก
นะ คือเชื้อเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรต่อร่างกาย
อืม
ครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปิดอยู่ข้างในเนี่ยบางทีมันอยู่ในภาวะที่ขาดไม่มีออกซิเจนเชื้อพวกนี้ก็ไม่ค่อยโตนะครับ พอ
อืม
อ๋อ
เราเปิดขวดเปิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็นะออกซิเจนเข้าไปปุ๊บเชื้อพวกนี้มันเป็นการปลุกให้มันตื่น
อ๋อ
ปลุกให้มันตื่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการกระบวนการของมันในการเปลี่ยนแปลง พวกสารที่อยู่ในนะครับในสารอาหารพวกนี้ให้เกิดเกิดเรื่องของสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายขึ้นมา
อืม
อืม
อืม ไม่ต้องไปหาให้มันขุ่นเดี๋ยวถึงเวลามันขุ่นมันมาเอง <chuckles>
ครับ
มันเป็นกระบวนการหมักนะพวกนี้ยังไงเขาเดี๋ยวมีตะกอนมีเรื่องของอะไรพวกนี้
อืม
อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ก็ก็ต้องเลือกนะก็ต้องเลือกแล้วก็หาในเรื่องของ
อ่าครับ ก็ก็การการเลือกพวกนี้ก็ก็คงต้องเลือกเอ่อไอ
เคล็ดลับเอง
เอ่อดูเรื่องของ ก็ยี่ห้อสำคัญนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องดูความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
บรรจุภัณฑ์เป็นยังไงความสะอาดเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็วันผลิตวันอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าโอเค
อืม อืม
เป็นของเก่าเก็บเป็นอะไรเปล่าเอาเก่าเก็บมากๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
เออใช่ค่ะ มันก็น่ากลัวนะคะ ค่ะ
ครับคือนึกถึงของเก่าเก็บนี่บางทีเออบางคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออประหยัดจัดนะฮะอาจารย์ประหยัดจนแบบเอ้ยอย่าเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ
สุดท้ายแล้วก็เสียของไม่ได้กินมาดิ
ใช
ครับบางที
่ ค่ะ
บางทีบางทีเขาไม่ได้ประหยัดแต่เพียงแต่ว่าแบบว่า
เสียดาย
อืม
อ่าไม่มันก็ไม่เชิงเสียดายอาจจะรู้สึกว่า
<chuckles>
คือคือตอนตอนซื้อก็คงไม่ได้กะจะทานนะครับ
อ๋อเข้าใจละ
ซื้อตามอาจจะซื้อตามกระแส
กระแส
อ่า
อืม แล้วก็ลองไปสักครั้งสองครั้งแล้วก็
ก็ เออไม่ไม่รู้จะกินไม่กินดีก็ตั้งทิ้งไว้
<laughs>
บางทีเราต้องยอมรับนิดนึงว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกสารอาหารยาบำรุงยาเสริมสุขภาพพวกนี้ส่วนหนึ่งเราซื้อเพราะว่า
อืม อืม
ซื้อตามตามกันนะครับ
เขาว่ากันว่าใช่ไหมอาจารย์ใช้
มีคน
อืมใช่ค่ะ
คำนี้
มันดีนะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราซื้อมาแต่เราก็ไม่กล้ากินบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ อาจจะทำให้เราก็อาจจะเสียเสียค่าใช้จ่ายไปส่วนนั้นโดยที่อาจจะเป็นความสุขทางใจครับไม่เป็นไร
อืมเขาเรียกว่าลองสักครั้งหน่อยก็โอเค
ของ ของมันต้องมีใช่ไหมคะ
อ่าใช่ว่าอาจจะบางอาจจะบางท่านเนี่ยต้องยอมรับว่า ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงอย่างที่ว่าอันที่สองก็คือว่าบางคนก็รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีการปรุงรสหรือกลิ่นให้มันชวนรับประทานทีเดียวนะครับบางคนก็
อืม ค่อนข้างฉุนหน่อย
ถ้าได้กลิ่นใดๆเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเหมือนกันก็มี
อืมครับ
อืมค่ะอาจารย์คะมีน้องดีมซึ่งเป็นผู้จัดร่วมกับเราด้วยนะคะมาป่วนนิดนึงค่ะถามอาจารย์ว่ารบกวนสอบถามอาจารย์ว่าแล้วกินน้ำส้มสายชูแทนได้ไหมครับในเมื่ออาจารย์บอกว่าเป็นน้ำส้มสายชูหมัก
อ่า
อืม
จริงๆตัวน้ำส้มสายชูเองเนี่ยมันก็จะมี ขึ้นอยู่กับว่าเราทำมาจากตัวเอ่อวัตถุดิบอะไรอะครับนะซึ่ง
ครับ
อืม
การทำจากวัตถุดิบบางประเภทเนี่ยจริงๆแล้วสารที่ออกมาเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อืม
นะฮะแต่จริงๆใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเราสามารถทานทานน้ำส้มสายชูหมักได้ก็อาจจะพอได้เหมือนกัน
อืม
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 เพราะว่าก็มีเหมือนกันว่ามีก็เดี๋ยวนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากนอกจากแอปเปิลเนี่ยบางคนก็เอามะพร้าวมาทำนะฮะ
อืม
ก็เป็น coconut cider นะครับเคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์
ไม่เคยเลยฮะอันนี้
อ่าเนี่ยฮะ coconut cider ก็มีแล้วนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ผลบอกว่าทำมาเป็นไงโอ้รสชาติเหมือนรสชาติอร่อยกว่ากินง่ายกว่านะครับนะ
เหรอคะ
อืม
ก็ใช่มีฮะไปไปเขาค้นดูได้มี coconut cider ก็มีนะ
อ๋
โอ้โห
บางคนทานจากน้ำอ้อยก็มีเพราะว่าพวกนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่ตามกันมานะครับว่าเวลาเรามีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยก็จะมี
อ อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเพื่อเป็นคู่แข่งกันนะนะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งนี้ก็จะเป็นมันก็เหมือนกับการแข่งขันทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมี คุณภาพดีขึ้นทั้งเรื่องของ รสชาตินะฮะเรื่องของราคาเรื่องของประโยชน์ที่จะได้นะครับ
อืม
นะก็
อืม
ค่ะ
อ่าก็จะก็จะมี
อืม
coconut cider ออกมานะครับลองเดี๋ยวนิดหน่อยจะมีให้มีให้ชิม
โอ้ โอ้โหอาจารย์
อาจารย์เคยไหม
เอออาจารย์ทานไหมคะ
อะไรผมมาผมไม่เคย
<laughs> แต่อาจารย์ขนาดแค่น้ำมันมะพร้าวทานหยกยังว่าทานยากเลยนะคะที่เขาบอกว่า
อ่ามะพร้าวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกมาเป็นการสกัดออกมานะครับ
โอ้โห
สกัดเย็น
เออขอ
อะไรอย่างนี้เนาะ
นี่ก็เขาก็ดังนั้นมะพร้าวเสร็จก็มาทำเป็น cider ก็คือมาหมักผ่าน
ครับ
อ๋อ
เหมือนกับเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ
โอ
อื
ก็ผ่านทั้ง
้
ม
ตัวการใช้ยีสต์แล้วก็พวกแลคโตบาซิลัสมันการเปลี่ยนแปลงจากแอลกอฮอล์ให้กลายเป็นเรื่องของกรดอะซิติก
ค่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์คะมีคุณผู้ฟังทางบ้านถามมาพอดีเลยค่ะถามใกล้เคียงกับคำถามเมื่อกี้คือว่าอ่าเขาบอกว่า
ครับ
น้ำหมักอะค่ะที่ที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้ค่ะมันมีน้ำหมักไซเดอร์ที่เป็นแบบสับปะรดกล้วยมันเหมือนกันไหมครับ
อ่าจริงๆอ่าการหมักกระบวนการหมักเนี่ยก็คือว่า โดยทั่วไปเนี่ยกระบวนการหมักถ้าทำได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอนก็
อืม
เอ่อสารอาหารหรือว่าตัว ผลผลิตตัวสุดท้ายก็จะใกล้เคียงกันก็คือมาออกมาเป็นพวกตัวกรดเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าความเข้มข้นของกรดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตามผลิตสารตั้งต้นแล้วก็อาจจะมีกรดตัวอื่นร่วมด้วยออกมานะครับแต่กรดหลักๆก็จะเป็นตัวที่เรียกว่ากรดอะซิติกแอซิดนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือตัวน้ำส้มสายชูที่เราพูดกันทั่วๆไปใช่ไหม
อืม
ใช่อย่างที่เราผมเราเคยพูดถึงว่าที่เราใช้กันอยู่พวกน้ำส้มสายชูก็เป็นน้ำส้มสายชูหมัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้น้ำส้มสายชูกลั่นนี่ใช้ไม่ได้นะครับคนละตัวกัน
โอ้
ตัวละตัวอืม
โอ้โห
เพราะมันมัน process ของการการนำมา เพื่อให้ได้ product มันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่มีพวกจุลินทรีย์ไม่มีพวกวิตามินพวกอะไรพวกนี้ก็จะต่าง
อืม
อืมค่ะ
ครับ เอ่อ มีคุณผู้ฟังสอบถามเพิ่มเติมต่อเนื่องเลยจากคำถามเมื่อสักครู่นี้ เอ่อ ถ้ามามีไหมครับที่แบบผลิตมาจากองุ่น
อันนี้คุณผู้ฟังมาจากเบอร์ลินอาจารย์
เอ่อผลิตจากองุ่นจริงๆอ่า ถ้าเราพูดถึงองุ่นโดยมากเราจะไปทำพวกไวน์มากกว่าใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
อืม
คำว่าไวน์นี่คืออะไรก็คือว่าเราใส่ยีสต์เข้าไปนะครับแล้วเราก็หมักออกมา เป็นแอลกอฮอล์ แต่ว่าจากขั้นตอนที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยเช่นเป็นไวน์แดงไวน์ขาวแล้วเนี่ย
ครับ
มาทำเป็นน้ำส้มสายชูเนี่ยเท่าที่ดูคิดว่าเท่าที่ดูก็ไม่อาจจะไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะนะเราจะนิยมเอาเอาน้ำองุ่นมาดื่มเป็นลักษณะของไวน์หรือแอลกอฮอล์มากกว่านะฮะแต่ถามว่าโดย
อืม
อืม
ทฤษฎีสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ครับเพราะว่า กระบวนการหมักของพวกผลไม้นี่ก็คล้ายๆกันพวกนี้ก็ออกออกมาผลิตภัณฑ์สุดท้ายมันก็จะคล้ายๆกันคือออกเป็นกรดได้แต่ว่า
อืม
อืม
ปริมาณกรดชนิดของกรดใดก็จะแตกต่างกันออกไป แต่
อืม
อืม
ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าตัวองุ่นเนี่ยน้ำส้มสายชูจากองุ่นเราก็ไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่เราจะมากจะ ของเราก็คืออะไรฮะไวน์แดงไวน์ขาวไวน์ชาโต้ไวน์อะไรใช่ไหมฮะ
วาย ค่ะ
ผมไม่เพราะว่ารู้สึกคือคุณพูดง่ายๆคือว่า อะไรอ่ะมูลค่าที่เราเราสร้างจากตัวเนี้ย
มันมากกว่า
ถ้าเป็นไวน์ โอ้ใช่มันเป็นน้ำส้มสายชูเราก็รู้สึกโอ้มันยังไงไม่รู้
อืม อ๋อ
อืม อืม
ใช่
อืม แต่ก็คุณสมบัติก็
อ่า
ในการนำไปรับประทานก็ก็ก็ใกล้เคียงกัน
อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผมครับผม
พอดี
อืม
ค่ะพอดีพี่คุณผู้ฟังเนี่ยเขาอยู่ที่เบอร์ลินเขาบอกว่าที่ต่างประเทศมีขายค่ะอาจารย์
น่าจะเห็นเคยพบเจอแล้วก็อาจจะถามเพื่อ
เออ บอก
ถ้าถ้าถ้ามีก็อย่างที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่า
เป็นความแน่ใจนะ
พวกเนี้ย process เดียวกันหมดเพียงแต่ว่าตัวไหนฮิตเท่านั้นเอง
อื
ตอนนี้
อืม
ม
แอปเปิลฮิตอ่าก็เป็น apple cider ใช่ไหมฮะที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้า
ค่ะ
อืม
เป็นมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
coconut cider ใช่ป่ะอีกหน่อยมี
อืม
ก็
องุ่นจะเป็น grape cider นั่นเองไม่มีอะไรครับก็คือแค่
อ่า
เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวที่เราเป็นสารตั้งต้น ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีตลาดที่อย่างอีกหน่อยถ้าเกิดมีอาจจะมีคนนำเข้าก็ได้
อ่า
grape cider อะไรนะครับ แต่เมืองไทยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ
ยังไม่มี
ถ้าเราดูในปัจจุบันในปัจจุบันเนาะ
อืม
เพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีมีที่ไหนขายมั้งเหมือนกันนะ
อืม
อ่า
ครับ แต่ว่าถ้าเกิด
งั้น
apple cider เนี่ยหาซื้อได้ทั่วครับในตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
Shopee Lazada มีหมด
<giggles>
คือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในปัจจุบันมันก็จะมีหลากหลายมากนะครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้เวลาเราดูผลิตภัณฑ์พวกนี้มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่เป็นยา
อืม
ที่กลุ่มเป็นยาเนี่ยก็จะแนะนำให้นะใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งผ่าน อย.นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างน้อยเราก็ผ่านการได้รับการรับรอง
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยนะครับ เช่นยี่ห้อยาบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในท้องตลาดเราเคยได้ยินอย่างเงี้ยเออเงี้ยใช้มันก็ปลอดภัย
อืม
ถ้าไม่เคยใช้เลยเนี่ย เราคงจะต้องดูดีๆ เพราะว่าพวกนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมี ถ้าเขาบริษัทที่ผลิตที่มีมาตรฐานเนี่ย เขาจะต้องมีเรื่องของ
อืม
ป้ายแสดงนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม
มีสูตรอะไรผสมอะไรอยู่ข้างในบ้างบ้างนะครับนะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการผลิตนะครับ
อืม
วันผลิตวันหมดอายุการเก็บรักษานะครับ
อืม
พวกนี้จะเป็นมาตรฐานที่เราเชื่อถือได้นะครับ
อืม
อืม
แต่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์บางอย่าง ซึ่งบางทีเนี่ยไม่ได้รับอย.หรือว่าดูแล้วเนี่ยการเก็บรักษาหรือว่าเรื่องรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมันก็คือเราก็มีความเสี่ยงในการที่จะมาใช้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในบางทีเราก็ต้องชั่งระหว่างความอยากของเราที่อยากจะลองสิ่งใหม่ๆกับเรื่องของโทษที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ก็แนะนำถ้าเกิดจะใช้ก็ลองดูเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งเดี๋ยวปัจจุบันนี้เรื่องการหาความรู้เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เนี่ยเราสามารถหาได้โดยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะที่จริง
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องให้ความอะไรอ่ะให้เวลาในการที่จะศึกษารายละเอียดนิดนิดนึงนะครับ ในการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ครับ
อืม
เพราะว่าต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าในผลิตภัณฑ์บางตัว ซึ่งถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย บางครั้งมันทำให้เรามีผลต่อสุขภาพ ซึ่งบางบางรายจะจะทำให้เกิดผลเสียร้ายแรงได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ